ยุคนี้เป็นยุคที่เราต้อง save ใช่ไหมคะ นอกจาก save เรื่องสุขภาพแล้วเนี่ยเราก็ต้อง save เงินกระเป๋าเราด้วยนะ บางท่านนะคะเพิ่งขึ้นมาบนออนไลน์นะคะ แล้วก็เริ่มที่จะยิง ad โฆษณา เพราะว่าเริ่มทำคอนเทนต์นะคะ เริ่มมีสินค้า แล้วก็เริ่มที่จะเปิดตลาดแล้ว ฉะนั้นนะคะ ก่อนที่เราจะยิง ad โฆษณานะคะ ทุกท่านทราบไหมคะว่า Facebook เนี่ยเขาได้เก็บข้อมูลนะคะ รวบรวมฐานลูกค้าไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วที่เพจนะคะ ฉะนั้นใครที่เปิดเพจแล้วนะคะ แล้วจะยิง ad โฆษณานะคะ วันนี้ดาจะสอนให้ทุกคนไปดู Insight นะคะ แล้วก็ข้อมูลเชิงลึกของเพจ เพื่อที่จะเอาข้อมูลตรงนั้นนะคะมาทำโฆษณา มายิง ad ให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุด เราจะพาทุกคนไปดูว่าใครกันแน่คือกลุ่มลูกค้าที่แท้จริงของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะเราจะสอนให้ทุกคนดูผ่าน Business Suite ติ๊กไปที่ Business Suite หนึ่งครั้งนะคะ บาร์ด้านล่างทุกคนเห็นไหมคะ จะมี 9 จุดมุมล่างขวามือนะคะ กดหนึ่งครั้งนะคะ จะมีคำว่าข้อมูลเชิงลึกนะคะ ติ๊กมาเลยนะคะ มันก็จะมีคำว่าเทรนนะคะ มีเนื้อหา มีกลุ่มเป้าหมายอ่ะคราวนี้ไปดูซิเนื้อหานะคะ ในส่วนของเนื้อหานะคะ ถ้าเราจะหยิบเอาคอนเทนต์สักคอนเทนต์หนึ่งนะคะ เอามายิง ad โฆษณานะคะ เรารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยคอนเทนต์ที่เราผลิตหน้าเพจอ่ะมันมีคอนเทนต์ไหนที่คนเข้ามาดูเยอะ เป็นคอนเทนต์ที่มีความน่าสนใจ ฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เราสามารถดูภาพรวมได้เลย เราไม่ต้องไปเลื่อนดูทีละโพสต์ละโพสต์ที่หน้าเพจนะคะ ตรงนี้เขาจะสรุปมาให้เลยอ่ะอย่างเช่นนะคะ รูปแรก คอนเทนต์แรกของโคดาเห็นไหมที่โคดาสอนแต่งรูปนะคะ มีการเข้าถึงเท่าไหร่นะคะ แสดงความคิดเห็นเท่าไหร่ แสดงความรู้สึกเท่าไหร่ แชร์เท่าไหร่เห็นไหมคะว่า คอนเทนต์เนี้ยรู้สึกว่า มีคนสนใจ ฉะนั้นถ้าเกิดโคดาจะเลือกเอาคอนเทนต์สักคอนเทนต์หนึ่งที่หน้าเพจมายิง ad โฆษณาโคดาดูแป๊บเดียวโคดารู้เลยว่าอ๋อโพสต์เนี้ยมันน่าลงทุน หรือไม่ก็ถ้าทุกคนโพสต์เป็นตัวสินค้าใช่ปะ ทุกคนก็สามารถดูได้เลยว่าอ๋อไอสินค้าตัวนี้นะคะ มันมีการเข้าถึงเยอะ มันมีคนที่มาแสดงความสนใจ แสดงความรู้สึกเยอะ แสดงว่าถ้าเราหยิบสินค้าตัวนี้มายิง ad ก็มีโอกาสที่มันจะเข้าเป้า มีโอกาสที่คนทั่วไปอ่ะก็จะสนใจนะคะ ฉะนั้นนะคะ เป็นข้อมูลเริ่มต้นเนาะอ่ะคราวนี้มาดูกลุ่มเป้าหมายบ้าง คำว่ากลุ่มเป้าหมายมีอะไรบ้างนะคะ มาดูค่ะอย่างเช่นฟังก์ชันของผู้ติดตามเนาะติ๊กเข้ามา มาดูว่าผู้ติดตามของเราอะ สมมติว่าเขาจะยิง ad โฆษณาไปแล้วมันจะมีให้ถามว่าจะยิงไปหาผู้หญิงและยิงหาผู้ชาย อันนี้คือโคดารู้เลยว่าเพจของโคดานะมีผู้หญิงตาม 80.6% นะคะ มีผู้ชาย 19.4% ฉะนั้น ถ้าโค้ชดาจะยิง ad โฆษณานะคะ แล้วบังเอิญว่างบเราน้อยค่ะ เรารู้แล้วใช่ไหมว่าเราจะเลือกกลุ่มไหนเพื่อไม่ให้มันกว้างเกินไปโค้ชดาก็จะเลือกผู้หญิงอะสไลด์ขึ้นมาเรื่อยๆ แล้ว location หรือว่าเมืองที่เขามาติดตามเพจโค้ชดา หรือว่าเขาถูกจริตเขาชอบเพจโค้ชดาล่ะ ที่ไหนบ้างอะเริ่มต้นจากกรุงเทพเลยเราก็คิดว่าอ๋อเรารู้แล้วว่าฐานลูกค้าเขาเรียกว่าฐานแฟนของดาส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพดาก็จะเลือกลงทุนในกรุงเทพเป็นส่วนใหญ่รองลงมาก็จะเป็นเชียงใหม่หาดใหญ่ชลบุรีพัทยาเห็นไหมคือเรารู้เลยว่า เราฐานแฟนเราฐานลูกค้าเราอยู่ที่ไหนนะคะ แล้วก็ ลำดับต่อมาก็ประเทศเห็นปะประเทศไทยอันเนาะ ประเทศไทยแน่นอนว่าคือเพจโค้ชดาส่วนใหญ่ก็ลูกเพจก็จะเป็นคนไทยเนาะก็จะมีพี่น้องสปปลาวบ้าง มีอังกฤษมีญี่ปุ่น มีกัมพูชาด้วยเห็นไหมคะ คราวนี้เรารู้เลยนะคะว่าเราเลือกที่จะลงทุนกับ location ไหนถ้าจะขายของอะ่ะแสดงว่า คนจังหวัดเนี้ยเขาเคยเห็นดาละเขารู้จักดาแล้วนะคะ เราเลือกทำการตลาดแบบหว่านแห การหว่านแหก็หมายความว่า เราโฟกัสได้เลยว่าหน้าน้ำตรงเนี้ยยังไงมันมีปลาแน่นอน เราไม่เลือกทำการตลาดแบบตกเบ็ด คือมีเบ็ดอยู่หนึ่งคันก็นั่งรอไปนะ เราก็ไม่รู้ว่าเหยื่อจะมาติดเบ็ดเมื่อไหร่ อันนี้เป็นการยกตัวอย่างเนาะนะคะ คอนเทนต์นี้มีประโยชน์นะคะ ช่วยแชร์ให้โค้ชดาด้วยนะคะ